Guten Morgen สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน สวัสดีนะคะสำหรับ เช้าวันนี้นะคะ อากาศก็ 9 องศา อาจจะเห็นแอดมินพันคออยู่นะคะ เพราะว่าข้างนอกอากาศหนาวมาก ค่ะ ถึงจะมีแดดแต่ก็หนาวนะคะ FC ที่ทั่วโลกอาจจะประเทศไทยอาจจะคิดว่า เอ๊ะทำไมเอาผ้ามาพันคอนะคะ นี่พอไม่ใส่เข็มขัด รถมันก็เตือน คาดเข็มขัด คาดเข็มขัด แอดมินกำลังจะไปทำงานนะคะ ค่ะ ขับรถไปไม่นาน10 กว่านาทีเนาะ วันนี้ก็คิดถึงทุกคนนะคะ คิดถึงเราไม่ได้มา คุยกันนานแล้วเนาะ 2-3 วันผ่านมานี้ แอดมินก็มีงานทำ คือร้านนวดสปาไทยเราก็เปิดแล้วเนาะ พอเปิดเสร็จแล้วเราก็ยังไงล่ะ ดูสิ พอเปิดเสร็จแล้วเราก็ <coughs> ทำงานยาวเลยนะคะ ทำงานยาว ไม่แน่ใจนะคะว่า ได้ยินเสียงกันชัดไหม นะคะ ถ้าได้ยินไม่ชัดก็ขออภัยด้วย แอดมินลืมตั้งเสียงหรือเปล่า นะคะ ก็จะพาทุกคนไปทำงานปกตินะคะ ในบรรยากาศที่มีแสงแดดส่อง เดี๋ยวยังไงแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูเส้นทางที่เราเดินทางกันนะคะ อาจจะใช้เวลาประมาณ10กว่านาทีนะคะ แต่ตอนนี้ย้อนแสงนิดนึง นิด อ้อย แมว แมว แมวอย่าข้ามมานะ คนรักสัตว์อีกแหละ เช้าวันนี้นะคะ เราไม่ทำร้ายใคร ออกมาอากาศสดใสสดชื่น นะคะ ขับรถไปทำงานด้วยความสุข มี FC อยู่ข้างๆนะคะ เป็นเพื่อนเมาส์มอยในเช้าวันนี้ ค่ะ เดี๋ยวนะคะ กลับหน้าจอก่อนนะ ขออนุญาตกลับหน้าจอนิดนึงให้ทุกคนได้เห็นภาพข้างหน้า ว่าเรากำลังจะไปไหนกันนะคะ เห็นแล้วนะคะทุกคน ก็คือถนนของประเทศเยอรมันนะคะ ประเทศเยอรมนีนะคะ ก็ถังดำๆขวามือที่เราเห็นนะคะ ทุกคนเป็นถังขยะนะคะ เป็นขยะเปียก ก็เอามาทิ้งได้วันนี้วันอังคารนะคะ จะมาตามเขตนะคะ ไม่มา ทุกที่ไปนะคะ ตามถนนที่เขาแจ้งไว้ว่าเขตนี้ขยะจะมาเก็บวันนี้วันนี้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยนะคะ ขวามือนี่เป็นเบลล่าเป็นที่ ทุบรถนะคะ ที่รถเก่าแล้วก็เอามาทุบไว้ที่นี่นะคะ มาเอามาทุบทิ้งรถเก่า ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ เป็นสถานที่ เอารถทุบหรือไม่ก็ขายส่งเป็นประเทศที่3ไปคือ บ้านเราเยอรมนีเขาไม่ใช้แล้วค่ะ รถเก่าๆเนี่ย อาจจะส่งไปประเทศพม่าอาจจะเป็นประเทศอื่นๆโปแลนด์อะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งเป็น รถที่เขาไม่ผ่านประเภทตรวจสอบแล้วค่ะ แล้วคือ ถ้าจะใช้เงินใส่ก็เยอะไปเงี้ยถ้าเอาเงินไปซ่อมอ่ะมันเยอะไปนะคะ นี่ ขับรถไปก็มีเสียง สีอะไรเม็ดๆข้างหน้าฝนตกอีกแล้วนะคะ อุณหภูมิตอนนี้7องศานะคะ 7องศา ถ้าฝนตกอย่างเงี้ยก็ควรจะลื่นจังเลย 7องศา ตั้งใจขับรถหน่อยนะตั้งใจขับรถหน่อยค่ะ ขับไป100นะคะ100นี่บ้านเรานี้ถือว่า เร็วไหมเอ่ย ประเทศเยอรมันตอนนี้เขามีกำหนดนะคะ เขามีตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ถ้า100เราก็ควรจะขับ100ถ้า50เราก็ควรจะขับ50ถ้า80เราก็ควรจะขับ80ห้ามเกินนะคะ ถ้าเกินก็จะโดนปรับนะคะ ถ้าเกินบ่อยๆโดนปรับบ่อยๆก็อาจจะโดนแต้มนะคะ โดนแต้มโดนไปโดนมาโดนถึง8แต้มนะคะ ก็จะโดนยึดใบขับขี่ค่ะ คนประเทศเยอรมนีจะเป็นคนที่รักษากฎจราจรได้ดีมากเลยค่ะ จะรักษากฎจราจรได้เป็นที่หนึ่ง เพราะเขาถือกฎเป็นสำคัญนะคะ ฝนทำไมมาตกแค่ช่วงตรงนี้ นะ ข้างหน้าก็สว่างแล้วเห็นไหมคะ FC เห็นข้างหน้าไหมคะ ตกแค่แป๊บเดียวเนี่ย ฝนตกบ้านน้อง ฟ้าร้องบ้านพี่ ประมาณนี้เลย ฝนตกอยู่บ้านน้อง ฟ้าร้องอยู่บ้านพี่ หัวใจพี่จักกะจี้ ร้องต่อไปฟังไม่รู้แล้ว ฟังไม่ได้แล้ว จำไม่ได้ จำเนื้อเพลงไม่ได้ เนี่ยไม่มีฝนแล้วนะคะ ทำไมมันตกแค่500เมตรเองล่ะเนี่ย นะ อะไรนะที่เขาบอกว่าคำพังเพยฝนตกท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลงมันแปลว่าอะไรนะ มันจะเป็นแบบนี้ไหมเนี่ย ฝนตกไม่ทั่วทุ่งเนี่ย <laughs> วันนี้แอดมินอารมณ์ดีนะคะ ขับรถไปทำงาน มีเสียงหัวเราะเสียงเพลง ฝากถึง FC ทุกคนนะคะ ขอให้รักษาสุขภาพอยู่ดีมีสุข อยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็กดติดตามนะคะ แอดมิน Sumalee นะคะ Sumalee จะนำเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพสปานานาทั่วไปมาเล่าให้ฟัง นะคะ เราเป็นไลฟ์สไตล์ค่ะ มีอะไรอยากเล่าเราก็เล่า มีอะไรอยากกินเราก็กิน มีอะไรอยากทำเราก็ทำ เพราะว่าเราเป็นตัวของเราเองนะคะ คนที่รักเราติดตามเรา เพราะว่ารักเราตรงที่เราเป็นตัวของเราเองค่ะ นะคะ รักธรรมชาติของเรา รักความจริงๆของเรานะคะ ไม่ต้องมา ทำอะไรโอเวอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่บางคนเขาก็ชอบแบบโอเวอร์ มันก็ดูสีสันสดใสดีนะคะ แต่แอดมินชอบแบบเนี้ย ธรรมชาติ ธรรมชาติ Bleib so wie du bist นะคะ ที่คนเยอรมันก็บอกว่าอยู่อย่างที่เธอเป็น Bleib so wie du bist นะคะ นั่นมันจะเป็นธรรมชาติมากที่สุด ฉันก็อยู่อย่างนี้แหละ ฉันเป็นฉัน เปลี่ยนไปยังไงก็ไม่ได้ เสียงเดิม ภาษาเดิม ภาษาอาจจะเปลี่ยนได้แต่ต้องใช้เวลาเรียนนานนะคะ ป้ายข้างหน้า 70 นะคะ ห้ามขับเกิน 70 แต่ฝนไม่มีละ เอาวิชาเบอร์ออกแล้วเนาะ นี่ก็ 50 สงสัยต้องเบรกแล้วค่ะ เดี๋ยวโดนกล้อง เดี๋ยวโดนกล้อง เดี๋ยวโดนปรับนะคะ เราไม่ต้องการมีปัญหากับกฎหมายเยอรมันที่นี่ แค่เรามาอาศัยประเทศเขาอยู่ เขาต้อนรับเราดีก็ขอบคุณมากแล้วนะคะ อย่ามาสร้างปัญหา ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ใดๆ ประเทศไหน เมืองไหนนะคะ หรืออยู่บ้านเราเมืองไทย ก็อย่าสร้างปัญหาให้ใครเข้ามาเดือดร้อนกับเราเลยค่ะ ที่ไหนมีกฎเราก็ รักษากฎของเขาไว้ เราก็จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะ อ้าว ตายห่าแล้ว จะเป็นอะไรเนี่ย จะมาสวดมนต์หรือจะมาให้พรใครเนี่ย <laughs> นะ นานาจิตตังนะคะ ช่องเราก็นานาเหมือนกัน นานาสาระ มีสาระนะคะ แต่ก็นานา ไม่ว่าจะเป็นหนวดไทยสปา ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นมองโลกในแง่บวก ไม่ว่าจะเป็นอะไรดีล่ะ แอดมินทำให้ทุกคนมีความสุขได้ก็อยากจะทำนะคะ อยากจะเล่าเรื่องราวต่างๆในประเทศเยอรมันให้ทุกคนได้มีความสุข ก็อยากเล่านี่ขวามือนี่จักรยานให้ระวัง เด็กวิ่งให้ระวังนะคะ ถ้าเห็นป้ายแบบนี้ต้องระวังมากๆเลย เพราะว่า ป้ายห้ามแซงก็ต้องระวังนะคะ แล้วก็ป้ายสีฟ้าที่ผ่านมามีคนจูงเด็กนะคะ นั่นคือป้ายที่ว่า เป็นคนเดินค่ะ จักรยานแล้วก็ คนเดินนะคะ ไม่ว่าจะเด็กผู้ใหญ่ ป้ายสี H นี่ก็คือป้ายสำหรับป้ายรถเมล์ค่ะ ป้ายรถเมล์ที่นี่เขาเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ทุกคน ไม่ใช่อยู่บ้านเรานะมายืนข้างถนนแล้วก็โบกเอา โบกโบกโบกแล้วก็โบกโบกโบกไม่ใช่แบบนั้นนะคะ ที่นี่เขาจะรถเขาจะมาเป็นเวลาแล้วเราก็จะนั่งรอเหมือนที่เมืองไทยนะคะมาเป็นเวลาแต่รถในเมืองใหญ่ๆในชลบุรีนะคะ สมมุตินะคะ ไปบางแสนเนี่ยเขาจะไม่เป็นเวลาเขาเป็นเวลาออกแล้วมั้งก็แอดมินไม่แน่ใจแต่รถจะมาบ่อยมากเลยวิ่งซ้อนๆซ้อนๆกันมากเลย เพราะว่าจริงๆแล้วเป็นคนชลบุรีนะคะ แล้วเวลาเห็นรถมาเนี่ยมันแย่งกันเลยอ่ะแป๊ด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 มันบีบแตรแย่งกันรับลูกผู้โดยสารเลย ก็เลยไม่รู้ว่ามันออกคิวกันยังไงนะคะ มาเยอะมาก แล้วสมมุติว่าแอดมินบ้านอยู่เฉลิมไทยเนาะ ก็เดินออกไปแป๊บเดียวก็นั่งรอรถไป ไปอะไรล่ะ บางแสน ขับรถไปบางแสนเนี่ยต้องนั่งให้ดีๆจับแน่นๆเลยนะคะ เพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยในต่างแดนหรือคนไทยในประเทศไทย ถ้าใครไปเที่ยวบางแสนนะคะชลบุรีบางแสนเนี่ยรถคนขับรถซิ่งมากเลยค่ะ เบรกทีไปอยู่ข้างหน้าโน่นยิ่งกว่ารถเมล์กรุงเทพอีกชื่อเสียง นะคะแต่ก็ให้ระมัดระวังตรงนี้อย่างเดียว อย่างอื่นอุบัติเหตุนี่ยังไม่เคยเห็นค่ะ สงสัยเขาขับรถเก่งมากเลยเซียนเซียนให้ชุแบบนี้ต้องให้เป็นแบบขับรถแข่งของ ชูมาหานะไม่ใช่ชูมาหาขับรถแข่งเฟอร์รารี่ที่ประเทศเยอรมนีอ่ะแต่ตอนนี้เขาเกิดอุบัติเหตุเนาะไม่ได้ออกมาแข่งละลูกชายกำลังแข่ง กำลังเริ่มเข้าละเริ่มเข้าวงการแข่งรถแทนพ่อ ส่วนน้องชายเขาก็แข่งอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ได้เก่งเหมือนพี่ชาย พี่ชายนี่ชนะเกือบทุกงวดเลย ทุกคนอาจจะเคยได้ยินนะคะ คุณมิชาเอลชูมาหาที่เคยเกิดอุบัติเหตุที่ไปเล่นสกีแล้ว ตกหลุมนะคะเกิดอุบัติเหตุพิการไปเลยเนาะท่านยังมีชีวิตอยู่นะคะ ยังไม่ตายเพียงแต่ว่าไม่ต้องการออกสื่อ เพราะว่าน่าจะเป็นหน้าตาอะไรเงี้ยคงจะแย่ไปเลยอะค่ะ คงจะพิการคงจะไม่อยากจะใช้ อะไรละศัลยกรรม เนาะแต่สมองดีนะคะ ธุรกิจแถวเมืองที่แอดมินอยู่เนี่ยน้อยเคียเขื่อนสนามมาเขาก็มีหุ้นส่วน คือเขาก็มีหุ้นส่วนเยอะอยู่ ภรรยาดูแลนะคะ ก็สมองความคิดเขาดีบางทีเขาก็จะออกมาพูดใน อะไรล่ะ ประชุมอ่ะก็ได้ยินเสียงอะไรเงี้ยนะคะยังนั่งรถเข็นอยู่ แต่อย่างที่บอกแหละค่ะว่ามันเป็นนานาสาระวันนี้แอดมินเล่าไปกี่เรื่องแล้วเนี่ย ออกมาแป๊บเดียวเนี่ยไปเรื่อยเปื่อยทั่วเลยเนี่ย ไปทั่วเยอรมันแล้วเนี่ย ฮะดินฟ้าอากาศโน่นนี่นั่นความดีธรรมะมาครบชุดเลยค่ะวันนี้ ไม่รู้ว่ากินอะไรมานะสงสัยคิดถึง FC เมาส์มอยกระจายเลยวันเนี้ยนะรู้สึกว่าตัวเองเป็นจริงๆนะเนี่ย ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ก็ขอให้ FC ทุกท่าน พ้นภัยโควิดนะ รักษาตัวเองให้พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายช่วงโควิดแบบนี้นะคะ ขอให้ ดูแลตัวเอง อย่าไปรวมกลุ่มคนเยอะๆนะคะ ถ้าเราติดโควิดขึ้นมาแล้วเนี่ย มันก็ยากนะ นะคะ แล้วโดนกักตัวอีกเนี่ย ถึงแล้วนะคะ นวดไทยสปาเยอรมนีนะคะ นวดไทยสปา มีทำเล็บแล้วก็นวดด้วยนะคะ มีสปานะคะ ร้านของ FC ร้านของแอดมินเองค่ะ วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีนะคะ